นะอ่าโอเค
มามี
เดี๋ยวใจเย็นๆ
พ่อพล มามีพ่อพล มาจีพ่อเจ
อ่ะแม่ ขอเสียงนิดนึงอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนก่อน
มามาชีค่ะ
โอเควันนี้หนูมาทำอะไรคะ
จำโจวี
ทำสตรอเบอรี่เหรออันนี้เป็นการรีวิวหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้แบบคุยกับพ่อพ่ออยู่ว่าหนูอยากรีวิวสตรอเบอรี่ ไหนสตรอเบอรี่เป็นยังไงคะ ฮะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวสตรอเบอรี่เปรี้ยวเหรอสตรอเบอรี่สีอะไรคะ
สีพิง
สี pink แล้วสตรอเบอรี่รสยังไงหวานไหม
หวาน
หวาน
อร่อย
เอ่อแล้วเขากินสตรอเบอรี่กับอะไร
ขนมปัง
ขนมปังขนมปังอย่างนี้แล้วเปล่า
ใช
ฮะ
่
ขนมปังนี้นะชอบกินไหม ชอบกินไหมคะชอบกินมากเลย
ชอบกินก็ อีกเคให้กันนะ
แล้ววันนี้ทำอะไรคะไหนไหนเทเท
เจ
ไหนเทเทให้พ่อดูหน่อย เทให้พ่อดูหน่อย
อ่า
อ่ะเท เทเททำอะไรทำอะไรคะ
อาจารย์คืออาจารย์พิชา
ทำพิซซ่าโอ้สตรอเบอรี่ใส่พิซซ่าเหรอ นี่หนูไปอิตาลีไม่ได้นะลูก
ไอช่างกับข้าว
อ๋อทำกับข้าว
ไออาจารย์กับข้าว
อัญญาทำกับข้าวอะไรบ้างอัญญาไปไหนอะลูก
ที่เย ที่เย
อ่ะไหนมาโชว์หน่อย อันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้ตัวอะไรคะ
ที่เย
สีเล็กสีเล็กสีอะไรลูก
ที่เย
สีเลสเหรอ อ่ะอุ้ยตายละ
ไม่อยู่
โอ้
เอาเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
โอเคโอเค
แต่ที่อย่าใช้
อ่ะพ่อไปก่อนนะโอ้ยตายแล้ว <laughs> พี่ไปคุยกับมามิ พ่อคุยกับไอวาหน่อยไอวา ไอวาลูก ไอวาเล่นอะไรอยู่คะคุยกับไอวามั่งดีกว่า ไอวา ไอวาเล่นอะไรคะ
Roll it up.
อาแมนเหรอ ไอรอนแมนหนูเล่นไอรอนแมนเหรอคะ
Protect
ไอรอนแมนเป็นยังไงอะลูก
Let go. Let go.
ไปแล้วเหรอ
พ่อพ่อเอาพ่อพ่อติดอันนี้ด้วยกันให้ได้ไหม
ฮะ
พ่อติดอันนี้ให้กันด้วยได้ไหมเราติดมันไว้ตรงนี้ เราติดมันไว้
น้องพี่น้องพี่ไปคุยกับมามีเลยป่ะไปคุยเลย ไปคุยเดี๋ยวนี้เลยลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้ เออโอเคทุกคน ไอวาเล่นอะไรลูก ไอวาอัญญามาเล่นนี้ดีกว่ามามาอยู่กับพ่อหน่อยมา
อยู่กับพ่อไปอยู่กับพ่อดีกว่า พ่อพ่อเหงามากเลยลงวันทูที
มาคุยกับพ่อก่อนมา
อ่ะอ่ะอ่ะไปอยู่กับพ่อตรงนู้นไป
อันนี้มา อยู่กับพ่ออย่างนี้ว้าวอะไรอ่ะ นั่นตัวอะไรนั่นอะไรคะ
อัญญา กระต่ายกินนมไหมกระต่ายอ่ะ กระต่ายกินเน้นๆไหม กระต่ายกระต่าย
ชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรออ่ะชนะแล้วเข้าไปกับพี่หาพี่ช้างไปหาพี่ช้าง
ชนะแล้ว
อ๋อชนะแล้วเหรอ
ชนะใคร อัญญาชนะใครอ่ะลูก
ก็จะ ก็จะชนะ
กระต่ายกับเต่าใครชนะ
กา กา
ปิดประตูให้หน่อยโบ
กา
เอาเข้าไปสิคะเข้าไปสิลูก
อ่ะเข้ามาอยู่กับลูกสาวก่อน
เกิดเหตุการณ์ไม่ไม่ไม่คาดฝัน
เออ นอนที่นี่
ตลอดเลย
เออเนาะ
เมื่อกี้ก็เล่นกันอยู่ดีๆ
เห็นไหมผิดผิดที่ไลน์เนาะใช่ไหมสรุป
อยู่ที่ไลฟ์อ่ะแล้วก็เลยไลฟ์น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอัญญาอยู่นี่อัญญากินสิคะ
อะไรกินอย่างนี้
อยู่ข้างหลัง
ให้ พ่อแกะให้เอาไหมคะ
พ่อพ่อไอ้วะ
ฮะ
ไอ้วะอยู่นี่
เอาไอวาอยู่นี่มาพ่อเปิดให้พ่อเปิดให้นอนก่อนนอนก่อน
อ่ะนอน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 
ก็จะ
ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อน
ทำไมหนูโป๊ขนาดนี้ล่ะลูก อ่ะนอนสินอนสิ
อ่ะมีคนเขียนพ่อพ่อ ไม่เห็นว่าได้ star เห็นแล้วครับ Thank you Elisa for three thousand star today. Thank you. Wow.
เดี๋ยวนะโบช่วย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 
ไงวะ นะโบมาแล้วนะโบมาช่วยแล้วลูก
อ่ะช่วยช่วยช่วยคนละข้างอันนี้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ ทำไมเอาไม่ชนไม่ชนไม่ชนเอาตรงนี้พี่ว่าตรงนี้ ตรงไหนล่ะคะ
ไอ้บ้าอยากนอนยังไง
เอาตรงไหนอ่ะอ่ะอ่ะวาวาเอออ่ะชนชนตรงนี้อ่ะโอเคอ่ะชนนอนเลย เดี๋ยวสิเรา
วันนี้ทุกคนคลิปสองทุ่มคือแบบ น่ารักมากๆเขาเต้นกันสองคนนี้เขาเต้นกันน่ารักมากอยากให้ดูจริงๆอยากให้ดู
ได้ค่ะ โอเค
จริงๆ ก็คือเป็นฝีมือการถ่ายของพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กถ่ายไว้
เดี๋ยวสิแล้วเราเอาให้
มาผมด้วยกันผมด้วยกัน
ไม่ได้คนละสี
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอ้โห เป็นตั้งแต่พี่
ใช่แล้วเวลาสมมติถ้าผมผมผิดเขาจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของไอวา
น้องก็เป็น ผมผิดได้ไหม โอเค
อันนี้ของพี่ไอวาใช่ไหม
อ่ะมีคนถามเรื่องเสื้อด้วยเมื่อกี้ว่าเสื้อขายเมื่อไหร่เสื้อเราจะขายวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์นี้เราขายเสื้อแน่เจอกันได้ที่เพจนี้เลย นะครับ ขายที่เพจ ที พี นะครับผมตอนหนึ่งทุ่มนะครับอย่าลืม เสื้อเสื้อเป็นยังไงอ่ะมีไหมสักตัวหนึ่งไปหยิบไว้หน่อยสิโบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วน้อง นะโบเป็นทุกอย่างให้แล้ว อ่ะพ่อผมพาให้ ไอวาลินไอวาลิน คุณเกล
ก็บอกให้แล้ว
หืมเดี๋ยวน้องโบมาน้องโบน้องโบไปเอาเสื้อมาให้เรา โอเคหนูดูนมไปก่อนโอเค อยากได้เสื้อสั่งทางไหนสั่งทางนี้ครับ คุณเกลมาธิดานะครับสั่งได้ วันเสาร์นี้นะเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันขายเสื้อกันนะครับตอน หนึ่งทุ่มนะครับผม ส่วนเสื้อก็ดูได้ เดี๋ยวนะโบไปหยิบมาให้แต่ว่าเรามีตัวอย่างให้ดูถ่ายรูปให้ดูแล้วถ้าอยากได้แบบชัดๆก็ดูได้ในแบบ โพสต์ก่อนหน้านี้นะมามีก็ลงให้ดูแล้ว ไม่เห็นพี่ฟ้าเลยพี่ฟ้าไปอาบน้ำมั้งเดี๋ยวต้องพาลูกขึ้นนอนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ให้ดาวด้วยนะครับคุณฟ้าส่งมาหนึ่งร้อยดวง คุณทิติยาส่งมาสิบดวงอ่ะนี่เสื้อเสื้อเป็นอย่างนี้
น้องโบมาแล้วใช่ไหม
The Spider-Man is riding on.
นี่มี สองตัว มีสองแบบนะครับนี่
เสียงดูเสียงมีเสียงนี่นะ เสียงแอคชั่
What is the Iron Man
น
น่ารักไหมคะ
character?
ว้าวเสียงวะ
If Spider-Man get on the Iron suit, it will not look like Iron Man.
ทำไมหนู นอนโป๊อีกแล้วล่ะอันยาฮะ
If he can Iron Man.
ตอนนี้โอเคแล้วค่ะเขา
เขาเขากอดกัน
อ่ะ
กอดกัน
แล้ว
ดีกันแล้วเอากอดกันแล้วเหรอ
แล้ว ครับ
Can, can it do
เนี่ยแหละครับเด็ก
นะ
Spider-Man?
ครับ
อันนี้ปกติของเด็กนะคะ
Oh, น้องพีจ้ะ
แต่พิธีผอมมาก
ไม่ผอมหรอก
ผอมเมื่อกี้ฉันจับตรงเนี้ย
พี่ผอมเหรอ
ขึ้นเลยอ่ะพิธีอ่ะ
เธอคิดซะว่าตัวเขาจะยืดสิ
พิธีพิธีกินข้าวเยอะๆนะ
วิธีกินข้าวน้อยเหรอลูก
พี่ทีกินเยอะจะตาย
กินเยอะนะกินเยอะเดี๋ยวกูให้ทำข้าวให้เยอะ
ขนมปังวันหนึ่งสองสี่คู่สี่แผ่น บางทีอะ
พิธีเขาเก่งนะก็เป็นพี่ที่น่ารักรู้ไหม
โบจะซื้อขนมปังทุกวันเลย
โอเค
ไม่อยากให้ Iron Man ขับก่อน
พี่ที
คิดแล้ว
ไอ้น้องพีอันนั้นมันของไอรอนแมนลูกไม่ใช่ของสไปเดอร์แมนของสไปเดอร์แมนอยู่
อ่ะ
หนูหนูหนู
ไหนคะ
ยิ่งโตนะเขาก็ยิ่งแบบ
หนูให้หนูให้หนูให้พิธีทำก่อนอันเนี้ย
เป็นตัวของตัวเองอ่ะพอเขาเป็นตัวของตัวเองมันก็จะแบบ
น้องพีแล้วข้างหลังคืออะไร
บางทีมันก็เล่นกัน
เราก็ห้ามเลือกเด็ก
กันด้วยความสนุก บางทีมันก็
ไม่ตัวนั้นนะใช่ไหมมันเป็น
เนาะ
อย่าเอาไปดราม่ามันเป็นเรื่องปกติ
ตัวแบบ
เออใช่
อ่าแล้วทำไงอ่ะ
I must
Family อ่ะนี่เสื้อเป็นอย่างนี้นะอ่ะ
อ่ะถ้าใครชอบแบบนี้ก็อ่ะ
อันนี้นะครับแล้วก็
You want it call me.
อย่างนี้ นี่อันนี้ character จริงๆก็คือออกแบบมาตั้งนานแล้วอะอยากเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี้ยก็คือ
เล่าเลย
เราตั้งใจว่าเราจะทำ
Do your arm.
อยากได้เป็นแบบ toy อะ
I'm learning now.
art toy อืมก็ออกแบบไว้นะแต่ว่าพอไปถามว่าแบบ
But he's the
ค่าต้นทุนในการทำทำโมกว่าจะขึ้นรูปต้นทุนมันสูงมากแล้วก็เราก็
Now he that is not
เขากำหนดขั้นต่ำให้แบบ
like that.
หลายหลายตัวเป็นพันตัวอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่คิดว่าแบบ
น้องพีน้องพีให้
จะมีคนต้องการขนาด
Iron Man
เราก็แค่เกรงเขา
นั้น
control.
เรียกว่ากลัวมากกว่ากลัวว่ามันแบบถ้า
น้องพีน้อง
ใช
เอาออกมาแล้วมัน่จะแบบเอ๊ะมันจะขายหมด
ใช่
ให้
ไหม
ก็เลยไม่ได้ทำออกมาแต่ว่า
ให้พิธีคุยก่อน
character อะไรเงี้ยมันก็ยังอยู่อะไรเงี้ย
น้องพีต้องลองสิ
จริงๆเราก็อยากเห็นออกมาเป็นหุ่นเหมือนกันนะ
ทำเล่นก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวพอโตมันก็จะไม่มีแล้วไง
ใช
ต้องลอง่สิ
ใช่
รอรอนะ
อ่ะ
เนอะพูดถึงก็น่าทำเป็นตัว
ใช่
pre-order ดีไหมพี่พิม
<laughs>
พอครบแล้วเราค่อยทำถ้าไม่ครบไม่ทำ
ไม่ไหวหรอก
นี่ทีถูกเองนะ วิธี
ก็ใครสนใจ
when you
เอลิซาบอก those
ก็รอรอ
when when you start this one done and you play with it
shirts are so cute
หกร้อยเก้า
done
อื
สิบบาทนะคะรวมส่ง
ม
โอเคไหม
อ่ะอันนี้บอกราคาเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจก็หกร้อยเก้าสิบบาทนะ วัน
ไม่มี
เสาร์นี้นะครับสั่งได้ที่เพจนี้แหละเพจ ที พี นะครับผม วิธีการสั่งก็วันพอวันนั้นก็เข้ามาทักแชทไว้ก่อนมันจะมีแบบคล้ายๆเป็น message อะส่ง message มาก่อนที่เพจนะครับ แล้วก็มันจะมีระบบเหมือนเป็นระบบดูดอะซึ่งตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายวิธีการอีกทีหนึ่งหน้างานเนาะ อ่า โอเค
มองหน้าเขาบนมอง สวยไหมคะไอวาอันไหนสวยไอวาชอบอันไหนคะ
เอลิซ่าบอกว่า is ที พี เหรอนี่ไงเจอแล้ว
ฮะ อัญญาชอบอันไหนคะ
บอกวิธีซื้อเสื้อซื้อเสื้อก็ตะกี้บอกไปแล้วนะครับ
อ๋อชอบอันนี้อัญญาชอบอันนี้อะไรไอวาชอบอันไหนคะ อ๋ออันนี้เหมือนกันเลยเหรอและอันไหนพี่ไอวาคนไหน คนไหนพี่ไอวาพี่ไอวาชี้ ใช่เหรอคนนี้เหรอคะ อ๋อวงกลมนี่เหรอ
ไม่มี
แล้วคนไหนอัญญาคะคนไหนอัญญา
น้องปุ๊กอยู่ตรงนี้นะยังไม่ได้ยินเลยหนูยังเล่นกันดีเลยพี่น้องพีก็น่ารักมากเลย
อัญญาอัญญาอัญญาคนไหน อ๋อคนนี้ เก่งจังเลย
หน้าเหมือนอัญญาไหมคะ
ไม่จริง
แล้วไหนพี่ทีอยู่ไหนอะไหนทีที่พี่ทีอยู่ไหน
นี่ไงลูกพี่ทีเขากำลังซ่อมอยู่อยู่
สั่งส่งชื่อเลยได้ไหมคะพ่อพ่อลูกค้าอยู่ฝั่งลาวค่ะอ๋ออยู่ฝั่งลาวส่งชื่อคืออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าสั่งแบบสองชื่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่น้องพีอ๋อพี่น้องพีใช่ใช่ใช่
อันไหนอันไหนพี่น้องพ
ไหนคนไหนพี่น้องพี
ี
คนนี้เหรอพี่น้องพีถืออะไรอยู่
สอง
อ๋อไดโนเสาร์ แล้วไอวา แล้วไอวาถืออะไรคะ พี่วาถืออะไรอ่ะ
จะไม่ยิง
ใช่ที่ไหนแล้ว
ราคาเท่าไหร่ก็หกร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับเสื้อนี้
ถือ candy อ่ะ
ผ้านี่คืออยากบอกว่าเนื้อดีมากนะผ้าหนาถ้าเผื่อแบบ
ถ้าใครเคยซื้อเสื้อบ้านเราก็คือนั่นแหละผ้าเดียวกัน
ใครซื้อเสื้อบ้านเราก็คือผ้าหนานะ
ใช่ไม่ร้อน
ผ้าเป็นแบบเออ
ถึงหนาแต่ไม่ร้อน
แล้วก็มีนี่ แบรนด์ของเราก็คือโทล่าโพล่า
ใช่ก็จะมีบอก
พี่เก่งมากเลย
เดี๋ยววันหลังจะอธิบายว่าทำไมถึงชื่อโทล่าโพล่านะ
ไปไหนคะหมดแล้วเหรอลูก
ไอ้อันนี้
เอาอันไหนคะอันนี้เอาอันไหน
กอง
กลมๆ candy ลูกมันคือ candy นะคะ
ใครกลมๆ หนูชอบ candy ไหมคะ
และอันนี้ล่ะพี่พี่อวาแล้วอันนี้ล่ะ
ไปกินนมเสร็จแล้วเหรอคะ
คือใจฉันนะเอ๋
อ๋อกระต่ายชนะเลยเหรอคะแล้วฝาอยู่ที่ไหนอะลูก
ไหนพี่อวาอยู่ไหนอ๋อพี่อวาอยู่นี่เอง
ฝาขวดนมอยู่ไหนคะ
เอาฝาอยู่ไหนฝาอยู่นี่ปะ
อยู่นี่อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อพี่ว่าขับบึ้นๆเหรอโอเค
อยู่ที่เตียงอยู่ที่เตียงอยู่ที่เตียงนี้
ที่เจ
ที่เตียง
อ่ะพ่อพ่อพ่อหยิบได้เหรอ ใช่ไหมอ่า
อ๋อฝาใช่ไหม
พ่อพ่อช่วยค่ะ
นี่ค่ะ
อัญญาปิดเองได้ไหมไหนทำให้พ่อดูซิปิดฝาขวดนมทำยังไงคะ นี่นี่
เปิดได้ปิดไม่ได้
เดี๋ยวสิรอกันสิ
ถ้าเราจะระบุลายที่เราซื้อต้องระบุยังไง
นี่คือวิธีการปิดขวดนมของอัญญานะก็คือเอาหัวไปทิ่มอย่างนี้
อ๋อเหรออ๋อเขาไม่มีแรงไง
แต่คนนี้เขาปิดได้
แต่เขาเปิดได้เว้ย
คนนี้เออแต่เขาเปิดได้แต่เขาปิดไม่ได้
ไอคนนั้นเปิดไม่ได้ไม่ปิดได้
เอ้ยอัญญาฝาจะหลุดแล้วปิดยังแน่นแน่นๆสิคะ
เอาจิ้มเลยจิ้ม
เอาจิ้มพุง
จิ้มตรงนี้จิ้มตรงคอกอ่ะจิ้มตรงคอก
นี่นี่ นี่ดันตรงนี้อัญญาดันตรงนี้
พี่ธี have you got it now? No.
โอ้หนีบนิ้วหนีบนิ้วหนีบนิ้ว หนีบนิ้วหนีบนิ้ว
อ่ะเป็นไรอะลูก
หนีบนิ้วหนีบนิ้วโอเคโอเค อ้าวเสร็จแล้วไปสิคะเราอ่ะ
น้องพีมาแล้ว
เป็นเขาเป็นเขาเป็น
จำอีกเอา
rabbit พี่ธีหลบน้องเลยลูกครับ
Maybe.
โอเคโอเค
ไหน
น่าจะเปิด pre-order ไปเลยนี่พ่อพ่อก็กลัวอยู่นะว่าแบบ
เอาฝาให้เขาเอาเอา
เดี๋ยวนี้เพจเราก็ไม่ได้แบบมีคนเข้ามาแบบเยอะๆเยอะแยะเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ฝาอยู่ครับพ่อกระโดดฝากระโดดฝาโชว์ปิดฝายังไงคะ
พ่อคิดว่าไม่น่ากลัวหรอกลองลองสั่งดูก่อน
อ้าวปิดฝาดูฮึบ
แล้วถ้าเผื่อไม่พอจริงเดี๋ยวเราพิจารณา
ฮึบโอ้โห
ถ้าความต้องการมันเยอะจริงๆเนาะ
ไปหาพ่อพ่อแล้ว
อย่าเพิ่งกังวลไปก่อนนะว่าจะเอฟไม่ได้นะจริงๆ
เข้ามาดูกันแต่ว่าอย่าลืมว่าเรานัดกันวันเสาร์นี้นะทุกคน
เพราะมีมีสีแค่สิบตัวเองไม่ไม่ต้องเครียด่
ใช
ไม่ต้องเครียดเราผลิตแค่สิบตัว
อ่า
มีมีสีแค่สิบตัวไม่ต้องเครียดกัน
<laughs> ก็มีสองไซส์นะมีอกสี่สี่กับอกสี่แปดนะครับ
อันนี้สี่สิบสี่
อันนี้สี่สี่เนี่ย อ่ะ
อันนี้สี่สิบแปด
อันนี้สี่สิบแปดเนื้อผ้าก็คือดีมากอันนี้คือที่เห็นยับยับนี่คือยังไม่ได้รีดนะขอโทษที
ไป ไปแล้วค่ะพี่วาไปแล้ว ดูนะคะพี่วาไปแล้วนะคะ
ไม่น้องพีเอาไปใส่อันเนี้ย
อ่าเอาไปใส่เล่น
โดนอะไรโดนอะไรลูก
ไม่เป็นไรลูก
ใจเย็นๆใจเย็น
น้องไม่รู้น้องไม่รู้สอน
โอเคอ่ะ
ๆอ๋อเจ็บกระดุมเหรอลูก
น้อง น้องไม่รู้น้องสอนน้องนะคะคนเก่งนะ
กระดุมกัด หายยัง เดี๋ยวพ่อแกะให้เอามาอ่ะเดี๋ยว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 
ไม่ได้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 
ถือถือถือ
เจ็บอะไร
ทำอะไรครับพี่ธี
ใจเย็นๆใจเย็นๆไป
The boy looks so handsome with their haircut
โอ้ลูกมันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วหน้าหนูไปโดนอะไรมา
เอลิซา
อืม
น้องพี่อยากทำแบบนี้เข้ามา
หมันเขี้ยวอัญญา
พี่ทีพี่ที thank you เอลิซาสิ thank you เอลิซา
ใจเย็น
พี่ธี
thank you อ่ะ thank you เอลิซา
ใจเย็น
เฮ้อพี่ธีก็พูดไม่ได้หรอก thank you Elisa
เอาเหรอโถเอ้ย
พูด
ไหนอาญาดิ thank you อ่ะไอวะ thank you
เอ้า
อัญญามานี่ค่ะลูก
เอ้า
อัญญาคะ
กำลังถามว่าน้องพี่ไปไหนลืมไปว่าอยู่ตรงนี้
อัญญามานี่ลูก
ห้ามมาเลยนะ
ไอวามันกินเก่ง
น้องพี่ทำดีๆไม่ทำแบบนั้นลูก
ไอวากินเก่งมาก
เนาะกินใหญ่เลย
มา จับนี่น้องพี พีมานี่พี พี
จะให้ ปล่อยไปเลยพ่อพ่อปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเลยดีไหม
อ่ะไปไปเดี๋ยวว่าปุ๊กขับรถไปหาหมอฮะ
อ่ะขอบคุณนะขอบคุณนะคะคุณตั๊กแตนส่งดาวมาให้หนึ่งพัน
อ๋อ
เขาไม่กินอะไร
อ่ะ
สายเปย์
ใส่เบรกอะไรสวัสดีค่ะพี่ตั๊กกะแตน
ตั๊กกะตูนหรือเปล่า
ตั๊กกะตอน ไหนน้องพี่ดิสวัสดีค่ะพี่ตั๊กกะแตน
โอ๊ย
สวัสดีครับยูแกนี่แก
โอ้
อะไรภูเก็ตภูกัดเลยอะ
พูอะไรมันจะเป็นแหละไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง
ของของคุณตาก็แตน
น้องพี่เออเออทำดีๆอ้าน้องพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพัง
อ่าคุณตั๊กแตน วิธีนะคุณตั๊กตูน
น้องพี่ เดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวโบทำให้เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิได้ครับแต่น้องพี่อย่าดึงลูกเดี๋ยวมันพัง หนูจะใส่เหรอ
ใช่
เออก็มาสิอย่าดึงไม่ดึงดึงแล้วเดี๋ยวเสื้อพังใส่ไม่ได้เลย มามานี่มานะโบทำให้
แล้วพี่พ่อพ่อแล้วพี่ใส่ให้คือ
คุณตั๊กแตนส่งมาพันดวงขอบคุณนะครับ
เธอกินอีกแล้วเหรอแม่ไอวาเธอกินเยอะมาก
โอ้กินอีกแล้ว
ไอ้ว่าคือกินจุมาก
เมื่อกี้กินไปแผ่น ใช่เมื่อกี้กินไปแผ่นแล้วนะ
อ่ะอ่ะน้องพีเขาอยากใส่ให้ดูพ่อพ่อ
ติ๊ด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 
น้องพีต้องใส่อย่างนี้นะ อะไรคะ
ชื่อว่าใครอ่ะ
อ๋อพี่วาหันหลังอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยน้องพีไม่เอาลูก
แต่ไม่คิดว่าเราพี่จะบินได้ถ้าเรามีการแบบนี้
หันหลังไม่ได้
น้องพีเป็นกระรอกบินเหรอ
พี่ว่าหันหลัง
เราเป็นคน
เย้ เราพี่บินแล้วเย้
ฮัลโหลทุกคนยังได้ยินเสียงอยู่ป่ะเมื่อกี้แบบสัญญาณมันหายไป
ดูสิป้าปืนเราพี่บินได้แล้ว
เออใช่
คนลดลงไปเลย
เหรอ
เฮ้ยเราพี่บินได้แล้ว
มามีกับพ่อพ่อแกะกล่องสุ่มหรือยัง
เพราะว่าทำไมมันนี่
ยังพูดจ้า
โอ้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะกล่องสุ่มกันไอ้
I think I for you ไปที่
I can't breathe พี่ที Can you help me น้องพี เอาน้องพีออกไป พี่ที thank you
ไหนทำสิอ่ะ
ไม่เอาพอไม่เอาไม่ทำแล้ว
ใครแกล้ง ใครแกล้งอ่ะพ่อ
โกรธน้องพีแล้ว ก่อนแล้วพ่อขอโทษพ่อพ่อยัง
แม่ทิพย์ต้องได้เสื้อลูกมาครอบครองเขาบอกแม่ทิพย์ต้องได้ต้องได้ค่ะทุกคน
ใส่ลูกดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
คิดว่าได้มันต้องได้
อ่ะพี่ที พี่ทีพี่ทีแกะนี้
อ่ะมาแล้วเรากำลังเปิดกล่อง
อ่ะน้องพีน้องพีน้องพีมาแกะนี้ลูกพี่ครับ
สุ่ม ยังได้ยินอยู่นะ
อ่ะไป
กระต่ายชนะทำไมวันนี้ทำไมเธอมีแต่กระต่ายอ่ะเนี่ย
แกะอย่างขมักเขม้น
วันนี้ใครเล่าเรื่องกระต่ายกับเต่าให้เขาฟังอ่ะ
อันนี้ของพ่อ
อ๋อเหรอ
ใช่อันนี้ของพ่อ
วันนี้เขากระต่ายกันทั้งวันเลย
น้องพีมาแกะตรงนี้สิลูกแกะกับพี่ทีจะได้รู้ว่าเป็นอุ๊ย
เอ้าวิธีแก่แล้วเหรอ
ใช่อย่างรวดเร็ว นี่มาแกะกับพี่พี่พีพี่พีเลย ได้ได้รูปอะไรดูสิ อันนี้ของพ่อ มีของพ่อด้วยมาดูสิค่ะ
แกะ วันนี้อะไรเนี่ย
มันเป็นกระเป๋า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะไหนพี่ทีได้อุ้ย้พี่ทีจับถูก
โอ ในนี้พี่
จับถูกสีด้วย
เออสีโบ
ว้าวน้องพีล่ะน้องพีแกะในถุงสิไม่ต้องดูอันนั้น
ว้าว โอ้มันเข้ากับเสื้อเลยสีสัน
แล้วพี่แล้วพี่ได้ตัวอะไร
ก็น้องพีดูการ์ดอ่ะ
พี่ได้ตัวอะไร
น้องพีได้สีเลสหรือเปล่า
ไหนถ่ายน้องพีก่อนพี่ได้ตัวอะไร
เดี๋ยวเอาของมามีมาให้น้องแกะ
พี่แกะเป็นเปล่า
พี่วาหลบหน่อยสิลูก
มาพี่วามาช่วยพ่อดีกว่า
พี่วาไปช่วยพ่อแกะสีเรดแน่นอนเลย
สีเลสมันมีสีเลส
ว้าวน้องพีก็เป็นสีเรด
ว้าวพี่ได้สีเลสอ่ะตาพี่วา
อ่ะมา มา
อัญญาจะมาช่วยแกะไหมคะ
อยากช่วยพ่อแกะเปล่ามี
อ่าเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ป้าปุ๊กทายถูกด้วยว่าน้องพีได้สีแดง
มาเข้าไปไหมคะ
มาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 อัญญาไปเร็ว
ของพ่อพ่อไม่กรีนก็ yellow น่ะ
ว้าย
ไหน
หนีแพนด้าจริงโอ้โอ้โห
แรงเยอะไหมล่ะ
แรงมันเยอะเนี่ย
มันเป็นกระเป๋า
ใช่มันเลื่อนได้พี่ทีไปให้ป้าปุ๊กทำให้
เก่งค่ะ
มานี่มา
อ่ะแกะแกะแกะอ่ะให้อัญญาแกะ โอ้จะไปไม่ได้
หนูนั่งดูดีๆสิ
โอ้โห ว้าวอ้าวบังหมดแล้วลูก
ว้า
นั่งมาอย่างนี้
ว
โอ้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 
งั้นเอาเลยเราอ่ะ
พี่เราบอกว่ามันเป็นโชว์
พี่ปุ๊กมันมีอีกสอง
ของใครอ่ะ
ให้ใครหยิบมาให้มันมีอีกสองอันแล้วเอาของมามีมาให้อัญญาไอวาแกะนะ
อ่ะ ฉีกก่อนฉีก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 ได้ไหม ฉีกเองเป็นเปล่าอุ้ยเป็นฮะ
เป็นอยู่คนนี้เขา
พี่เขาเก่งนะเนี่ย
คนนี้เขาเป็นอยู่นะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้พ่อฉีกให้นิดนึง
โอเคโอเคอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเธอ
แล้วเดี๋ยว
แค่นี้นะ
นั่งรอก่อนนะ
อึ๊บ อ่ะไปเลยดึง
หนึ่งสองสาม
โว้
ว้าว ของพ่อพ่อได้อะไรนะดูซิดูซิ
อะไรได้อะไรคะได้อะไรได้อะไรได้อะไร ของพ่อสีดำเปล่า
ไม่
มีเปล่าสีดำ
โอ๊ยทำดีๆน้องพี่ อุ๊ยเออจริงด้วยอ่ะทำไมถึงทำไมถึงได้สี เป็นสีเขตปะเนี่ย
ว้าว
เออสองอันนั้นที่เหมือนกัน
เก็บไว้มาใส่ตรงนี้
สี yellow
พี่ทีเอากล่องมาให้นะโบดูสิ
อะไรคือ secret
อันนี้สีอะไรอ่ะ
นี่ของของไอวากับอัญญาค่ะอ่ะ
นะโบขอนะเอากล่องมากล่องมา เอากล่องมาให้ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของหม่ามีค่ะ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
ไหนเอามาให้นะโบดูพี่ที
อ่ะไปแกะแกะสิ
กระต่าย
ใจเย็น
ให้น้องให้น้องของ
เอากล่องมาให้
ๆให้น้องแกะนี่ของ
น้อง
นะโบดูเอากล่องมาทั้งกล่องเลยลูกเอามาสี่ถือเอามาให้นะโบถือ
น้อง
เอาเขาให้คนละกล่องไงลูก
อันนี้ของพ่อไง
กระต่ายกระต่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกับพี่ทีแกะของแบบนี้แล้วกันอ่ะ อ่ะน้องแกะแล้วน้องแกะน้องแกะ
อ่ะ รอก่อนดูน้องก่อนเดี๋ยวระวังระวังระวัง
กระต่ายกระต่าย
โอเคครับ
นี่
หนูไปช่วยน้องช่วยช่วยอัญญา
ไม่เอาไม่เอา
เพื่อนอย่า หนูแกะของหนูแล้วไงให้ป้าปุ๊กเลื่อนให้มันให้มันสั้นๆสิลูก
ทีละคนได้ไหมครับ
อ่ะดึงอีกดึงอีก
เขา
ลูก
ดึงอีกค่ะ
ไม่ได้แบบหมูนี่
อืม
โอ้ แกะแกะแกะ
ขอขอขอผ้าห่มให้ป้าปุ๊กก่อน
เอลิซาว้าว time to open toy
เอาผ้าห่มมา พี่ทีครับไอ้น้องพีขอผ้าห่มให้ป้าปุ๊กหน่อยครับ
ได้อะไรเนี่ยอ่ะ
เอามันไม่มีใครรักกันแล้ว
อย่าไปดู อย่าไปดูการ์ดนะลูก
โอ
นะ
โอ้ถุง
้
กระต่าย
สวย ถุงสวยอย่างเดียวเลย
หมามีไม่ได้แกะแล้ว
ฉีกฉีกฉีก
พี่ฟ้าไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทีละคน
เดี๋ยวป้าปุ๊กให้ลูกเดี๋ยวป้าปุ๊ก
กระต่าย
ไอ
เอาเอาผ้าห่มให้ป้าปุ๊กเดี๋ยวป้าปุ๊กให้เลย
ฉีกทิ้งแล้ว
ไหนดูซิน้องได้ตัวอะไรอุ้ยสีแดงเหรอ
ป้าปุ๊กพับก่อน อุ้ยไปไปลุ้นกับน้องซิสีอะไร อ้ายสี
สีแดง
อ๋ออุ้ย
สีแดง
ว้า
อ๋อน่ารักอ่ะ
วสีอะไรสีบราวน์
ว้าวโชว์ซิโชว์
สีบราวน์
แต่รองเท้ามันเป็นสีแดง
ก็เป็นแค่รองเท้าไงลูก
อ่ะอัญญามาตาอัญ
อ่ะ
พูดเบาๆได้
ญาละ
ตาญา
ไหม
โอ้
ได้ครับ
โอ้อ่ะพี่วา
อัญญาดึงได้
ป้าปุ๊กให้
นั่งนั่ง
ไหมคะ
ขออันใหญ่คนหนึ่งครับ
ดึงได้
เราไปตามคิวนะโอเค
ทำไมอ่ะ
เก่งมากเขาจะ
น้องพี่ไม่รอแล้ว
เขาจะ
อ๋อโอเค
น้องพี่ไม่รอ
เอา
อ่ะแล้วแต่น้องพี่เลย
แล้วน้องพี่จะออกไปจากตรงนี้
อ้าวน้องพี่ลูก
อ่ะดึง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 
ไหนพี่วานั่งดูน้องสิว่าน้องจะได้ตัวอะไรนั่งดูสิคะเออนั่งดูนะเก่งเก่ง
ข้างขวาดีๆ
อ่ะ
เอาสีบาว
นะข้างซ้ายเลย
หนึ่งสองสาม
ค่ะ
อันนั้นข้างซ้ายสิเธอ
โอ้โหเอาดึงอีกดึงอีก
เออ แต่แรงเขาแรงเยอะข้างซ้ายนะอัญญา
ว้า
เหรอ
อืม
ว้าว
ไอวาเก่งนิ้วมือแข็งแรงมาก
น้องสีเบา
เออใช่สีบราวน์ค่ะ
สีบราวน์
อัญญาได้สีอะไรนะพ่อพ่อเห็นแล้วแน่ๆเลย
อ่ะฉีก
สี
นี่ถ้าน
ฉีกฉีก
พิงค์แน่ๆเลย
ี่ถ้าได้สีชมพูจะดีมากเลยนะเพราะว่าเขาชอบกระต่าย
สีพิงค์
แต่ไม่น่าใช่
สีเขียว
อุ๊ย ได้นี่แน่เลยอะไรนะอลิสมามีชอบตัวเนี้ยมามีอยากได้ตัวนี้
ว้า
อ๋อไม่ใช่สีเขียวเป็นเป็นเจ้าหญิงกบ
ว
อ่ะอ่ะมาน้องพี่ครับ
สีกรีนจริงๆก็
มาสิ
เขียนแล้วเหรอ
คือพี่ พี่เอวาชอบสีเขียว
เห็นไหม ไปเอาไม่เอาหนูเข้าไปข้างในดีๆก่อนเข้าไปข้าง
โอเค
แลกกันไหม
ในด้วย
อ๊บอ๊บ
แลกกันไหมถามอัญญาสิ
แลกไหมคะแลกไหมคะ
น้องพี่หนูไปทำอย่างนี้กับป้าปุ๊กสิลูก
เอาไหมแลกไหม
ฮะ
หนูนั่งลง
อ๋อแลกครับเห็นไหม
นั่งกับป้าพง
ไม่ต้องนั่งอีกอ่ะ
อัน อัน
อ้าว
อันเนี้ยของมามีอันนั้นน่ะของมา
ก็ต้องนั่งทำดีๆสิลูก
อ่านี้ของหมามี
มี
หนูจะแกะให้หมามีเปล่า
พี่ไม่กล้าแกะ
ไปขอหมามีสิ
ไปขอมามีก่อนว่าน้องพี่แกะได้ไหมครับมามีปะ
มามี
มามีอันนี้ของมามีน้องพี่แกะได้ไหมครับถามงี้
มามี พี่จำได้เหรอ
ไปซิไปซิถามมามีสิ อ่ะไหนซิไหนซิ
มามีอันนี้ของมามีของพี่แกะได้ไหม
ตอนนี้ลูกแกะหมดแล้ว
มันไม่ต้องให้อนุญาตอีกเหรอหนูแกะยัง
อัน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 ของผู้หญิงของผู้หญิงอันนั้น
ยังยังของเธอเขาไม่กล้าแกะ
จริงเหรอทำเป็นไม่กล้าแกะ
จริงเขาบอกว่าหนูน้องพี่ไม่กล้าแกะหรอกของมามี
จริงน้องพีเขาไม่นี่นะเขาต้องถาม
ไม่ต้อง
มามีดูของเรา เข้าเลย
มามีทำไมไม่เป็นสิ
อ๋อโอ้ยของพี่จี้สีฟ้าเหรอ
มามี
ใช่พิธีได้สีฟ้า
อันนั้นของน้องพี
ไหนอัญญาได้ตัวไหนเอามาให้มามีดูสิคะ
หมีเป็นไงหมี
นี่
เอ๊ะดูหน่อยสิ
กล้าใช้ไหมล่ะ
ชมสิ
ไม่ยาวเกิน
เท่มาก
ไม่มันน่ารักออกเธอเขาเขา
ไม่ยาวเกิน
มัน
จะใส่
อ่ะ
ปรับได้ลูกมันปรับ
ไป
ได้เดี๋ยวมามีช่วย
ได้
เฮ้ยจ้าจ้าจ้าลูกโอเค
มามี
โอ้ยเสียวพุง
มามีได้ตัวสี พี่ได้ตัวสีนี้
อ่ะ
โอ้ยสี
ทำไมมันเหมือน
สีกรีน
ปรับแล้ว นี่คือสั้นหรือยาว
สั้น
จระเข้เหรอลูก
นี่สั้นสุดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเออ
อ๋อมันมีรู้แล้วทำอย่างนี้ได้
มามีมามีได้ตัวนี้
นู่นไงอยู่อยู่กับพี่
นี่
ได้ตัวนี้
พีอยู่กับพี่พี
อัญญาของอัญญาได้ตัวไหนเอามาให้มามีดูตัวไหน
โอเคไหม
อันนี้ของหมามี
ของอัญญาอยู่ตัวไหน
โอ้ของมีน่ารักจังเลยน้องพี่ชอบไหม
ของอัญญาอยู่ไหน ของอัญญาอยู่ไหนเอามาให้มามีดูสีกรีนอยู่ไหน
ไม่เอาไป
สีกรีนอยู่ไหนคะ
โหมานี้สิ ตอนอ่านไหนเอาใหม่สิ
อะไรนะ
น้องพี่ชอบไหม มันมีให้น้องพี
ไม่เป็นไม่ต้องมามีเอาได้
อุ้ยแต่เขามีชื่อน้องพีด้วยนะ
อุ้ย
อุ้ยเอาละเริ่มคิด
เฮ้ยมีพีจริงเหรอ
มันมีให้น้องพี
ไม่ต้องมามีเอาไป
มีพีจริงๆ
อ่าพีก็คือป้าปุ๊กให้ป้าปุ๊กได้ไหมคะ
มามี มามี
เบาๆ
น้องเขาเล่นด้วยอ่ะ
ให้
น่าเดี๋ยวมามีปรับให้เลย
ไม่เอาไม่เล่นแบบนี้อัญญาไม่เล่นแบบนี้
ให้ให้ป้าปุ๊กได้ไหมลูก
เดี๋ยวมามีปรับให้ค่ะพี่วา
เอา
อืม
โอเค ได้แบบนี้
แต่มันเป็นตัวพีเลยนะ
แต่แต่แต่เดี๋ยวมันมีไม่มีเดี๋ยวมันมีไม่มี
อัญญาอัญญา อัญญากระต่ายกระเต่าใครชนะลูก
มันมีต้องเอา
โอเคมามีเอา
วิ่งอันนั้นของน้องพี
กระต่ายกระเต่าใครชนะ
โอเค
อ่ะ
วิ่ง
วิ่ง
สบายสิ
ใครวิ่งเร็วกว่ากระต่ายกระเต่า
น้องพี่แบบนี้ฝาก
อัญญา
ฝากที่กระเป๋า
ไม่มีตัวละครนี้ไม่มีในนั้นที่มาพ่อพ่อถามเลยเนี่ยฮะ
มันน่ารักมาก
ไหนวิ่งให้พ่อพ่อดูซิยังไงวิ่งยังไงกระต่ายอ่ะ
แล้วน้องพี่ก็สะพาย
นี่ที่น้องพีนะนี่นี่นี่ดูที่
ทำไมอ่ะ
ให้เขาดู moment
แม่ลูกเหรอ
เออนี่เห็นไหมเดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีกับน้องพี เขาน่ารักมาก
ใหญ่ใช่นะมันก็มีตัวผีอ่ะเอาอันนี้
นี่นะ เอาไหมล่ะ
อะไรอ่ะมันมีทำไมมันมีติดให้น้องพีอ่ะ มันมีทำไมมันมีต้องติดให้น้องพี
เดี๋ยวเราต้องใส่ผ้าชดเชยไหมมามา
อ่าไหนอะ
จ่ายมันมีทำไมมันมี
ไปไหนกันหมดแล้วอะ
วิ่ง
อ๋ออัญญามาแล้ว Hi P why you so cute love you yes very cute ค่ะ เอลิซา
งูอะไรเหรอ
อัญญา อัญญา
ไป เสร็จแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเรา
พ่อโอเค
bye bye กันก่อน เน้นอีกทีนึงพี่พี่ปุ๊กถ่ายสิบอกเขาทีว่าเราจะ F ให้ F เสื้อเมื่อไหร่
ไม่ต้องสิเธอก็พูดสิอ่ะฉัน
โอ้ไม่เอา
เอ้า
อ่ะทุกคน
นานๆเห็นหน้าตาพ่อพ่อ
พูดอีกครั้งหนึ่ง วันเสาร์นี้นะครับเราจะเปิดให้สั่งเสื้อได้แล้วนะครับเจอกันได้ที่เพจนี้นะ
น้องพี
วันเสาร์นะครับตอนหนึ่งทุ่มทุกคน
น้องพีมาให้ดูเขาดูเสื้อหน่อย
เสื้อมีสองรูปแบบ
เร็วมาโชว์เสื้อสิที่เราใส่อ่ะ
แล้วก็สองไซส์นะอ่ามีอันนี้แล้วก็ที่น้องพีใส่อยู่
มาเร็วมา
ก็คือตัวนี้ นี
ทำอย่างนี้ด้ว่ยทำอย่างนี้
ช่วย
เขาจะได้เห็น
กางแขนก่อนกางแขนก่อน
กางแขนก่อนเขาได้เห็นนะลูกเอ้าไม่ใช่อะสิแป๊บนึง
กางแขนก่อนอ่ากางแขนก่อนกางแขนอ่านี่
อะไรอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เลย
จะไม่มีการแข่งข้างบนดีกว่า
โอ้โหอะไรนะ
วิธี
อ๋อเขาบอกเขาจะไปกางแขนข้างบนหน่อยนะเอาพ่อพ่อดูหน่อย
อ่าอ่าอ่าได้
อ่ะขึ้นมาสิ
โอเคอ่านี่คือเสื้อนะครับสำหรับคนที่ สนใจจะสั่งนะเจอกันได้วันเสาร์นี้นะครับเพจ ที พี ตอนหนึ่งทุ่มโอ๊ย
โอ้โอ
โอเค
พี่บินไม่ได้
เอ้า โอ้ลูกแต่ละคน อ่ะมีคนอยากดูพิธีให้พิธี bye bye ทุกคนแล้วกันพิธี bye bye ทุกคนหน่อยได้ไหมครับ
บ๊ายบา ย
bye bye แล้วเจอกันใหม่
เจอกันใหม่นะ
เออพิธีชอบมากเลยเหรอกระเป๋าใบนี้ลูก โอเค อ่ะคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้เดี๋ยวให้คนนี้ bye bye อีกที ไอวา ไอวาไอวา bye bye ทุกคนได้ไหมคะ
นี่ นี่เขา
เมื่อไหร่หนูจะเล่นตุ๊กตาลูก โอเค
ยากลูกสาวเธอเนี่ยใส่
ไอวาไอวา bye bye ทุกคนหน่อยลูก ไอวาลูก
บ๊ายบาย
G N M
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ๊ายบายยังบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะไอวา
อ่ะอ่ะ bye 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 ให้น้องพี bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังคะ
ไอวา bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ให้น้องพีพูด สั่งเสื้อได้วันเสาร์นะครับ
ได้วันเสาร์
ลูก
แล้วเจอกันหนึ่งทุ่ม
พ่อพ่อ
แล้วปั่นอันนี้ได้
ไม่สั่งไม่ได้ลูกสั่งได้แต่เสื้อ
อ่ะอ่ะ
สั่งเสื้อได้วันเสาร์นะครับ
นี้ถือเอาบ๊ายบาย
สั่งไดโนเสาร์ได้วันเสาร์ไหมครับ
พ่อพ่อ
สั่งเสื้อ
ลูกสาวไป
สั่งไดโนเสาร์
โอ้ อ่ะ
ลูกสาวบ๊ายบายจะย่าถือให้เอาบ๊ายบาย
ลูกสาวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย